กำลังทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 สกัดจับขบวนการลักลอบนำโคเถื่อนเข้าประเทศค่ะในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะได้ผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คน แล้วก็วัวอีก 20 ตัวค่ะซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่นะคะได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบนำโคเถื่อนเข้าประเทศก็นำกำลังไปดักซุ่มเอาไว้ค่ะบริเวณลำห้วยแม่สลิดโพโกรนะคะบ้านแม่สลิดหลวงค่ะที่อำเภอท่าสองยางตากนะคะก็พบบุคคลต้องสงสัยเดินจูงวัวผ่านลำห้วยเข้ามาค่ะ
โอ้ โห
ก็เลยแสดงตัวเพื่อตรวจสอบเนี่ยเขาก็จูงผ่านตอนมืดๆแบบนี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถรอดพ้น
ครับ
การจับกลุ่มไปได้นะคะซึ่งสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ทั้งหมด 5 คนเป็นผู้ชาย
อืม
4 คน
ครับ
ผู้หญิงอีก 1 คนค่ะแล้วก็มีอีก 2 คนด้วยนะคะที่วิ่งหนีหลบไปได้
เออ
นอกจากนี้ยังตรวจยึดนะคะก็เป็นวัวทั้งหมดนี้เป็นเพศผู้นะคะ20 ตัวซึ่งไม่มีเอกสารใบอนุญาตเคลื่อนย้ายจากสัตวแพทย์ภายในพื้นที่ก็พบว่า ให้การนะคะว่ามีนายหน้าจ้างวานให้นำวัวเนี่ยมาส่งที่จุดนัดหมายบริเวณทุ่งนาหลักกิโลเมตรที่ 1 บ้านแม่สลิดหลวงค่ะแล้วก็จะมีรถกระบะมารับวัวทั้งหมดไปขายต่อโดยค่าลากจูงได้ตัวละ250
อืม
บาทนะคะ
ครับนี่เขาก็เลย ประสานนะฮะทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยมาร่วมตรวจสอบเพราะกลัวว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะนำโรคระบาดสัตว์เข้ามาหรือไม่ถ้าระบาดขึ้นมาทีนะครับมันไปกระทบต่อคนที่ทำการเลี้ยงปศุสัตว์อยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้